สวัสดีจ้าน้องๆทุกคน ใครเข้ามาแล้ว พิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็จังหวัดที่เราดูเข้าหาพี่แป้งได้เลยจ้ะ ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ โครงการพาน้องอ่านสู่การเป็นข้าราชการ เรามาเดินไปด้วยกัน ถ้าเราเดินไปด้วยกัน ทำในหนึ่งวันให้สำเร็จ นั่นคือเรากำลังก้าวเข้าสู่เป้าหมาย เรากำลังก้าวเข้าสู่เป้าหมายในทุกๆวัน ในทุกๆวัน อย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไปเฉยๆ อย่าปล่อยเวลาทิ้งไป โดยที่ เราไม่ได้ทำอะไรที่มันจริงจัง เราไม่ได้ทำอะไรที่มันจริงจังบุ๋มหวัดดีรอบสอง นิว รอบสองจ้า ดาม <laughs> ปักณัฐวัฒน์โอ้โห พี่ ชื่นชมปักกับณัฐวัฒน์จริงๆ ตอนนี้ก็คือเข้าโครงการเรียนกับพี่ทุกวันเนาะ นี่คือลูกศิษย์รุ่น3นะ รุ่น3นะ แล้วพี่อยากจะบอกว่าลูกศิษย์รุ่น1กับรุ่น2เขาสอบผ่านกพ.กันไปเยอะมาก รุ่น3นี้ยังไม่ได้ลงสนามนะ รุ่น3เนี่ยพี่สอนปี6 ปี63 ปี63แต่ว่าปี63ยังไม่ได้สอบ <laughs> ก็นี่แหละที่จะสอบปี64เนี่ยรุ่น3เนี่ยคือติวสอบปี64แต่ยังไม่ได้สอบ เนาะเนาะณัฐวัฒน์เนาะยังไม่ได้ลงสนามถ้าลงสนามผ่านแน่นอนผ่านแน่นอนโอเคไหม มนสวัสดีจ้ะเอ๊ะเมื่อกี้มนเข้าเรียนเปล่า มนเข้าเรียนเปล่าเมื่อกี้เนี่ย เข้มข้นมากเลยนะในกลุ่มปิด เข้มข้นมากเลยในกลุ่มปิด <laughs> ที่ในกลุ่มปิดมีเวลาได้คุยกันเยอะพี่แป้งสอน1ชั่วโมงไงพี่แป้งสอน1ชั่วโมง มีเวลาได้คุยกันเยอะสอนแนวคิดโน่นนี่นั่น การที่เราจะประสบความสำเร็จ มันมีหลายปัจจัยมันมีหลายปัจจัยแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือกำลังใจ กำลังใจแรงบันดาลใจ เราทำเพื่อใครทำเพื่ออะไรจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน นั่นแหละ มันถึงจะทำให้เราประสบความสำเร็จแนวคิดสำคัญมาก แนวคิดสำคัญมากสำหรับเรา ถ้าเราคิดบวก ถ้าเราคิดบวก คิดต่างคิดในสิ่งที่ถูกต้องเราก็จะเคลื่อนไหวไปสู่ความสำเร็จ ถ้าเราคิดลบ บางคนคิดลบแบบว่าดับฝันตัวเองก็ยังมี ดับฝันตัวเองก็ยังมีคือความคิดตัวเองดับฝันตัวเองเขาเรียกว่ามารผจญมารผจญโอเคไหม รอระหว่างรอเพื่อน โชคดีหวัดดีจ้ะอ้าวแล้วมนเข้าใช่ไหม เข้าใช่ไหมเมื่อกี้มาวันนี้เราเรียนก่อน เรียนคณิตก่อน เรียนคณิตก่อน ข้ออันนี้ยังอยู่ที่เว็บข้อสอบเว็บไซต์กพ.นะ ข้อสอบเว็บไซต์กพ.แล้วก็ข้อ 44 การผลิตรถยนต์โดยรวมปี 2549 เพิ่มขึ้นจากปี 2548 ประมาณร้อยละเท่าไหร่ เราอ่านโจทย์ก่อน มีคำว่าเพิ่มขึ้นแล้วมีคำว่าร้อยละ แสดงว่าสูตรของเราต้องหาลบเทียบส่วนด้วยเทียบใช่ไหม ดังนั้นตัวไหนคือสิ่งที่โจทย์ต้องการหา ตัวไหนคือคำถามของโจทย์ที่โจทย์ต้องการทราบ โจทย์ต้องการทราบการผลิตรถยนต์รวมปี 49 ว่ามันเพิ่มขึ้นจาก นี่คือที่เขาเทียบ คำว่าจาก หมายถึงเทียบ เทียบจากปี 48 เทียบจากปี 48 ดังนั้นของปี 49 คือหา แล้วเพิ่มจากปี 48 คือเทียบ คือเทียบ แล้วมีคำว่าร้อยละ แล้วมีคำว่าร้อยละก็คือต้องคูณ 100 เข้าไป ดังนั้นสูตรของเรา สูตรร้อยละของเรา เท่ากับหาลบเทียบ ส่วนด้วยเทียบ คูณด้วย 100 ครบ โจทย์มี 100 มีร้อยละคูณ 100สิ่งที่โจทย์ต้องการหา สิ่งที่โจทย์ต้องการเทียบ แล้วมีคำว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลง ถ้ามีเพิ่มขึ้นหรือลดลงต้องเอาหาลบเทียบ หาลบเทียบ ดังนั้นเมื่อเราได้ วิเคราะห์โจทย์ออกมาเรียบร้อยได้หาได้เทียบเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูข้อมูล การผลิตรถยนต์รวมโดยรวมปี 2549 ปี 49 รถยนต์รวมคืออะไร รถยนต์รวมคือทั้งหมด นี่ 49 แล้วเขาถามเพิ่มจาก 48 ใช่ไหม 49 กับ 48 เราก็แทนค่าเลย ตรงนี้เราสามารถยุบตัวเลขได้ไหม ยุบ มีกี่หลัก 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 หลักเท่ากัน สามารถยุบได้เอา2หลัก 2 หลัก 59 ตรงนี้เป็นเลข 7 ยุบได้เท่ากับ 60 52 ตรงนี้เป็นเลข 0 ยุบได้ 52 ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ต้องการหาปี 49 ใช่ไหม ก็เท่ากับ 60 สิ่งที่โจทย์ต้องการเทียบปี 48 เท่ากับ 52 เสร็จแล้วเราก็เอามาแทนค่าในสูตร หาก็คือ 60 ที่เราหามาได้ ลบ เทียบ 52 แล้วก็ส่วนด้วย 52 คูณด้วย 100 แค่นี้เราก็บริหารจัดการออกมาเลย60 ลบ 52 8 คูณ 100 ก็ได้ 800 ส่วน 52 หารออกมาได้เท่าไหร่ หารออกมาได้เท่าไหร่ ได้ประมาณ 15.3 ได้ประมาณ 15.3 ในตัวเลือกมี 9 11 13 15ใกล้เคียงที่สุดก็คือ15ก็คือ15อ่ะโอเคไหมทำมา4ข้อเข้าใจเงื่อนไขตารางมากยิ่งขึ้นไหม สิ่งสำคัญคือเราต้องจำสูตรให้ได้แล้วเราต้องวิเคราะห์ก่อน ว่าเขาต้องการหาอะไรคำว่าต้องการหาคือสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบแล้วเขาต้องการเทียบจากอะไรสังเกตมันจะมีคำว่าจากแล้วก็มีคำว่าของอีกอย่างหนึ่ง หลังคำว่าจากหลังคำว่าของเนี่ยคือเป็นสิ่งที่เขาต้องการเทียบ แล้วทำไมพี่แป้งต้องจี้ตรงนี้ ถ้าเราจำสูตรแบบนี้ไม่ได้เราจะใช้ส่วนผิด ถ้าเราเอาหา สมมติเราเปลี่ยนเป็นเทียบ ลบหา ส่วนด้วยหา อย่างเงี้ยมันก็ผิดแล้วผิด มันต้องหาลบเทียบส่วนด้วยเทียบ โอเคไหมเราต้องดูว่าหาคือตัวไหนสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบตัวไหนตัวไหนแล้วสิ่งที่โจทย์เทียบคือตัวไหนโอเคไหมโอเคไหมแล้วเราถ้าเราอยากจะเพิ่มเสริมความเข้าใจ เราลองไปฝึกทำ เราลองไปฝึกทำในช่องอย่างเงี้ย หาข้อมูลหาข้อมูลหรือแม้กระทั่งช่องที่มันมีข้อมูลอยู่แล้ว ช่องที่มันมีข้อมูลอยู่แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันได้เท่านี้ มันได้เท่านี้ได้ยังไงอัตราการเปลี่ยนแปลงอัตราการเปลี่ยนแปลงถ้าในช่องอย่างเงี้ยเปลี่ยนแปลงก็คือ เปลี่ยนแปลงจากปีเก่าไปปีใหม่ถูกไหมแสดงว่าสิ่งที่เราต้องเริ่มหาก็คือปี49เนี่ยเราก็ลองดู ปี49ลบปี48ส่วนด้วย ปี48คูณด้วย100ลองดูว่ามันเท่ากับ 5% ไหมเท่ากับ 5% ไหมแล้วในตารางที่เขาใส่ลบเนี่ยแสดงว่ามันลดลงจากปี48ไปปี49เนี่ยมันลดลงแต่ตอนเราหาตรงเนี้ยเราไม่ต้องเอาเครื่องหมายลบอะไรมาเกี่ยวข้อง เราจับหาออกมาเลย เราจับหาออกมาเลยแล้วเราจะตอบเป็นลบหรือเป็นบวกให้เราดูถ้าปี48มันมากกว่าปี49แสดงว่ามันลบ แต่ถ้าปี49มากกว่าปี48แบบเนี้ย แสดงว่ามันบวกคือมันเพิ่มขึ้นอัตราการเปลี่ยนแปลงมันเพิ่มขึ้นมันไม่ได้ลดลงแต่ถ้ามันติดลบคือมันลดลงเราก็ไปลองทำดูอ่ะโอเค ได้ความรู้เกี่ยวกับตารางมากยิ่งขึ้นปักพิมพ์มาเยี่ยมเลยขอบคุณมากปักเป็นไงบ้างอ่านหนังสือครบหมดหรือยังอ่านหนังสือครบจบหมดยัง จบหมดยัง ตอนนี้เสียงพี่แป้งก้องอยู่ในหัวยัง <laughs> ตอนนี้เราเรียนมาเป็นครั้งที่69ครั้งที่69นะแล้วทำไมพี่แป้งถามว่ามีเสียงพี่ก้องอยู่ในหัวยังสถิติ สถิติคนที่สอบผ่านจะมีเสียงพี่อยู่ในหัว แม้กระทั่งอาบน้ำแม้กระทั่งอาบน้ำแล้วมีบางคนบอกว่าจะไปทำอะไรที่ทะเลถลายอ่ะเสียงพี่ก็ก้องมาเลย จงใช้เวลาให้คุ้มค่าจงอ่านหนังสืออย่าปล่อยเวลาทิ้งไปเป็นตัวเตือนสติเขาได้เลยเตือนสติเขาได้เลยนะโอเคไหมพี่พูดเนี่ยปลื้มในตัวเองมากเลยนะ <laughs> เสียงพี่เป็นยังไงหลายคนบอกว่าเสียงแหบนะแหบมหาเสน่ห์ แต่ว่าเสียงของพี่ ไม่ใช่เสียงหนึ่งหรือเสียงสองนะเสียงของพี่คือเสียงจริงๆเสียงจากหัวใจ เสียงจากความจริงใจจริงๆ เสียง จากหัวใจ เสียงจาก ความ จริงใจ จริงๆไม่มีเสียงหนึ่งเสียงสองไม่มีการกระแดะไม่มีการว่าทำไม่ได้จริงแล้วมาสอน ทุกอย่างที่สอนคือสิ่งที่กระทำอยู่ สิ่งที่ทำได้จริงสิ่งที่ปฏิบัติจริงถึงมาสอน ดังนั้นขอให้ทุกคนจงเชื่อมั่น จงเชื่อมั่นจงฟังคำสอนของพี่ แล้วเอาไปคิดวิเคราะห์แล้วปรับใช้กับชีวิตตัวเองฟังนะวิเคราะห์แล้วก็ปรับใช้กับชีวิตตัวเองอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆ แล้วก็อย่าเพิ่งไปตัดสินอะไรง่ายๆให้นำมาวิเคราะห์แล้วนำไปปฏิบัติเมื่อมันปฏิบัติได้จริงก็ปฏิบัติต่อไปแต่ถ้ามันปฏิบัติแล้วมันไม่ดี ก็ยกเลิกไปแสดงว่ามันไม่ใช่ทางเรามันไม่เข้ากับสินเรา เราไปอ่านหนังสือมามีคนมาแนะนำเรามีผู้รู้มีผู้ที่เราชื่นชมเขาไปฟังข้อความอะไรเขามาทุกอย่างต้องมาวิเคราะห์ก่อนมาวิเคราะห์ก่อนอย่าเชื่อง่ายๆ และ อย่าตัดสิน ง่ายง่าย ระลึก <laughs> ระลึกเสียงคำพี่แป้งสอนใช่ไหมใช่ไหม โชคดี อย่างน้อยๆเลยตอนนี้เราเข้ามาเรียนด้วยกันตอนนี้60กว่าวัน เราเป็นคนดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนเราพัฒนาขึ้นกว่าเดิมแน่นอนและเรากำลังก้าวเข้าสู่ความสำเร็จ โอเคไหมเรากำลังก้าวเข้าสู่ความสำเร็จดังนั้น ขอให้ทุกคนตั้งใจ แล้วพี่แป้งบอกได้เลยว่าโครงการติวฟรี ย้ำนะ ติวฟรีหน้าเพจ ติวมา 69 วันแล้ว 69 วันแล้วติวด้วยหัวใจ ติวด้วยความจริงใจ ติวด้วยความหวังดีจริงๆ ว่าต้องการให้ทุกคนสำเร็จ สำเร็จ ถ้าเป็นแค่เรื่องจอมปลอม ถ้าเป็นแค่เรื่องแบบว่าทำเอาหน้า อยากมีชื่อเสียงอยากอะไร มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะมาทำทุกวัน โดยที่ฟรีทุกวัน แล้วมีคนดูบ้างไม่ดูบ้างด้วย นึกออกไหม แต่เราทำจากหัวใจของเรา ทำจากความจริงใจของเรา แล้วต้องการให้ทุกคนสำเร็จจริงๆ แล้วอย่าเพิ่งเชื่อที่พี่พูดง่ายๆ แล้วอย่าเพิ่งตัดสินพี่ง่ายๆ บางคนตัดสินพี่แล้วหวังนั่นนะสิ หวังขายหนังสือ หวังขายคอร์สนะสิ โน่นนี่นั่น ตัดสินพี่ แล้วก็ไม่เข้ามาเรียนรู้ ไม่เข้ามาศึกษา อันนั้นก็แล้วแต่ ความ เขาว่าแล้วแต่สิทธิส่วนบุคคลถูกไหม แล้วอย่าเชื่อง่ายๆ ทุกอย่างที่พี่สอนไป จงเอาไปวิเคราะห์แล้วก็ไปปรับใช้กับชีวิตตัวเอง เพราะว่าเส้นทางชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันแน่นอน เส้นทางในชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันแน่นอน การเรียนรู้การรับรู้ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นเรื่องของพี่แป้ง การเรียนรู้ของพี่แป้ง การสอนของพี่แป้ง ก็เกิดมาจาก การเรียนรู้ของพี่ การใช้ชีวิตของพี่ ดังนั้นทุกคนจงเอาไปปรับใช้ เอาไปปรับใช้พี่แป้งพูดเรื่องนี้พี่แป้งพูดเรื่องกตัญญูรักพ่อกับแม่นะฉันจะไปลองทำแล้วถ้ามันดีทำต่อไป แล้วพี่แป้งขออย่างหนึ่ง ดีทำต่อไป แล้วส่งต่อ บอกต่อ ทำได้ไหมเราทำดีแล้วให้เราทำต่อไป แล้วให้เราส่งต่อบอกต่อ ให้เราส่งต่อบอกต่อให้คนมีแนวคิด แนวคิดบวกเหมือนเราแนวคิดบวก แล้วสำเร็จ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นบางคนจะบอกว่าหนูจะไปสอนใครได้หนูอะไรใครได้ เราทำตัวเป็นแบบอย่างก็เป็นการสอนแล้ว ชีวิตเราเปลี่ยนไปก็เป็นการสอนแล้ว จากที่เราสัมมะเละเทปะใช้ชีวิตไม่เป็นระเบียบพอเราใช้ชีวิตเป็นระเบียบมุ่งมั่นก็มีเพื่อนมาถามแล้วเฮ้ยไปทำอะไรมา ทำไมแกเปลี่ยนไปเลยโน่นนี่นั่นน่ะเราก็บอกเพื่อนแล้วอ๋อตอนเนี้ยฉันนอนเป็นเวลาตื่นเป็นเวลาฉันวางแผนการใช้เวลาให้คุ้มค่าแกลองดูสิแล้วเพื่อนก็ไปแค่นอนเป็นเวลาตื่นเวลาใช้เวลาให้คุ้มค่าชีวิตเพื่อนก็จะไปทางสำเร็จแล้วแค่นี้ก็เป็นการบอกต่อเป็นการให้เป็นการส่งต่อเรียบร้อยแล้วโอเคไหมโอเคไหม <laughs> เคยบอกแม่ เลยมีเสียงพี่แป้งในตัว <laughs> ให้อ่านหนังสืออย่าปล่อยเวลาอย่าทะเลถลายใช่ไหมแอ้เห็นไหมฉันเป็นตัวหยุดยั้งฉันเป็นตัวหยุดยั้งพวกเธอ หยุดยั้งในการทำสิ่งที่ไม่ดีนะ แต่ฉันจะเป็นคนที่คอยนำทางคอยเดินนำหน้าในสิ่งที่ดีคุณธรรมคุณค่าโอเคไหมโอเคไหมโหฟังดูยิ่งใหญ่มากนะ ถ้าเราทำด้วยความเต็มใจจริงใจมันจะยิ่งใหญ่ในตัวเรา ยิ่งใหญ่สำคัญสำหรับเราแต่มันจะยิ่งใหญ่กับคนอื่นหรือเปล่าก็อยู่ในสิ่งที่เขาจะตัดสินสิ่งที่เขาจะตัดสินเราโอเคไหมเราอย่าไปคาดหวังจากคนอื่นจงคาดหวังจากตัวเองว่าตัวเองทำดีมากพอหรือยัง ไม่ต้องไปคาดหวังว่าใครจะมาพอใจใครจะมาปลื้มใครจะมาเกลียดใครจะมารักแต่ถ้าเราทำดีแล้วจงทำต่อไปโอเคไหมท้ายที่สุดแล้วทุกอย่างมันก็จะโอเคดังนั้นจงนอนเป็นเวลาตื่นเป็นเวลาอ่านหนังสือให้ได้ อ่านหนังสือให้ได้ แล้วอย่าไปคาดหวังจากคนอื่นจงคาดหวังจากตัวเองอย่าไปตัดสินใจคนอื่นอย่าไปตัดสินคนอื่นจงตัดสินตัวเอง ตัดสินตัวเองคือ ตัวเองพี่แป้งก็ไม่ให้ตัดสินว่าไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้นะคำว่าตัดสินตัวเองคือ พินิจพิเคราะห์ว่าเราทำเนี่ยดีพร้อมหรือยังและเราสามารถทำได้ดีกว่านี้อีกไหมนั่นคือการพิจารณาตัวเองไม่ใช้คำว่าตัดสินตัวเองแล้วกันเพราะพี่แป้งไม่เคยให้เราตัดสินตัวเองไม่เคยให้เราตัดสินตัวเองโอเคไหมสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้พรุ่งนี้เราก็มาเจอกันเหมือนเดิมอยู่ที่เรื่องตารางอยู่ที่เรื่องตารางนะ ติวฟรีทุกวันติวฟรีทุกวัน <laughs> จะทำอะไรให้คิดดีๆก่อนนะ <laughs> ใช่ไหมโชคดีถ้าเราคิดว่าเราทำดีแล้วส่งผลดีกับเราส่งผลดีกับคนอื่นจงพยายามทำดีต่อไป พูดคำหนึ่งในหลวง ร.9 เคย มีคนมาหาท่านบอกว่าการทำดีแบบว่าปิดทองหลังพระเนี่ย มันนานจังเลยไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นความดี ท่านในหลวงบอกว่าแนะนำบอกว่าจงปิดทองต่อไป จงปิดทองต่อไป จนกว่าทองมันจะล้นจากข้างหลัง ปิดทองหลังพระใช่ไหม ปิดทองหลังพระ จงปิดต่อไปจนกว่าทองหลังพระ มันจะล้นออกมาถึงข้างหน้าพระ ตรงนั้นจะมีคนเห็นเอง จะมีคนเห็นเอง ดังนั้นเรา ตั้งใจทำด้วยความจริงใจของเรา เราเห็นแล้ว เราเห็นความจริงใจของเรา เราเห็นความดีของเราที่เราทำ นั่นมันยิ่งใหญ่สำหรับเราแล้ว แต่สำหรับคนอื่น เราก็ไม่ให้ใครมาตัดสินเรา เราพยายามทำให้ดีที่สุด แล้วมันส่งผลดีกับคนอื่น แล้วมันก็จะแผ่ขยายออกไปเอง ออกไปเอง ดังนั้นพี่แป้งให้น้องทุกคนจงเข้มแข็ง จงเข้มแข็ง การอ่านหนังสือ อ่านวันนี้พรุ่งนี้ไม่ได้ทำให้สอบผ่านแน่นอน น้องๆต้องอ่านจนทะลุปุโป่ง อ่านจนแบบ คู่ควรที่จะสำเร็จ อ่านจนกว่าคู่ควรที่จะสำเร็จแล้วน้องๆจะสำเร็จเอง ถ้าอ่านแล้วยังไม่ผ่านยังไม่สำเร็จ แสดงว่ายังไม่มากพอ ยังไม่มากพอ ต้องทำจนกว่าทองมันจะล้นออกมาข้างหน้า ต้องทำจนกว่ามันจะคู่ควรกับความสำเร็จ โอเคไหม โอเคไหม ตั้งแต่นิวได้เข้ามาเรียนกับพี่แป้งได้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง เช่นนอนเป็นเวลาตื่นเป็นเวลาอ่านหนังสือทุกวัน ขอบคุณครูพี่แป้งค่ะ เยี่ยม ขอบคุณมาก ไปแล้ว คำว่าไปของพี่ประจำเลย เลื่อนตลอด คราวนี้ไปจริง พรุ่งนี้เจอกัน ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นว่าทุกคนทำได้ แล้วทุกคนจะทำสำเร็จ แล้วอย่าลืมพี่แป้งเชื่อมั่นในตัวทุกคนว่าทุกคนทำได้ ไปสู่เป้าหมายได้แน่นอนและเป็นคนดีมีคุณธรรมได้แน่นอน สวัสดีจ้ะ